ປາໂທ້ ມີແຕ່ໂຕງາມໆເນາະ. ມີແຕ່ຍາວໆ. ສະບายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่าวไทแดงกะเข้าป่า เข้าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง ไปกับสาวแก้วพี่น้อง
สบายดี
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หยังมากินพี่น้อง มีแต่เห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเจอเห็ดปวกพี่น้อง หาก็ขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้อง โอ้ย เกือบเหยียบมันพี่น้องเอ้ย ป๊าดโท้นี่พี่น้อง ป๊าดโท้ คักอีหลีพี่น้อง ยาวบ่ แทกให้ FC เบิ่งแหน่
บ่ฮอดศอกดอก
20 เซนเนาะ อ๋อ พี่น้อง ว้า พี่น้อง หากออกใหม่ๆ เลยพี่น้อง เห็ดนี่ถ้าขายเป็นโล โลหนึ่งละ 170 บาทพี่น้องเอ้ย เป็นเงินบาท เงินลาวหั้นจะถืกอยู่ 80,000 พี่น้อง ป๊าดโธ่ มีแต่โตงามๆ เนาะ
ถืกเสียมแล้วนี่ หัวมันแตก
เด้พี่น้อง มีแต่โตงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ยาวๆ หมดเลยพี่น้อง ว่าเลียนทำดำเลยเนาะ แถวนั้นเนาะ
อีอันนั้นอยากไปนำเฮาแล้ว เฮาขุดเฮาก็ดึงเอาสบาย
งามเนาะ
งาม โอ้ย สับเลย
โอ้ย สาวแก้วสับถึงมันนะพี่น้องเอ้ย สาวแก้วว่าเสียดายแฮงอีหลีเพิ่นว่า
ไปแต่ละเทื่อไปละลา ไปจนเมื่อย
นี่พี่น้อง ที่โตงามๆ พี่น้องเอ้ย เฮงขุดเฮงเห็นเนาะ
เฮงขุดเฮงเห็น
แม่นหมดเลยแถวนี้ จนฮอดเทิงพุ้น อยู่เทิงก็ซ่อมๆ เลย
นี่ยาว ถึกเสียมตลอดนี่
งามดีพี่น้อง ค่อยเด้อ ขุดถึงมันเด้อ
ถึกแล้วเด้นี่ ถึกหัวมัน
มีแต่โตงามๆ เลยเนาะ มื้อนี้ดีใจบ่ที่เห็นเห็ดปวก
ดีใจแล้ว แต่ละมื้อไปเมื่อยอีหลี
แต่ละมื้อพาสาวแก้วไปพี่น้องเอ้ย เขาขุดก่อนหมดเลยพี่น้อง
ใจก็อยากไห้
แต่มื้อนี้บ่าวไทแดงว่า อ๋อ ทะแม่งทะแม่งว่า โอ้ คือสิยังแม่นจอมนี่ยังบ่ทันมีไผมาพี่น้อง ก็เลยพาสาวแก้วมาเบิ่ง มาก็เห็นพี่น้องเอ้ย ถือว่าออกแท้พี่น้อง เนื่องจากที่ว่าจอมนี่หั้นภูแฮงอยู่ดี บ่าวไทแดงเนี่ยบ่อยากพาสาวแก้วมาพี่น้อง เพราะว่ามันไกลแน่หั้นนะ
ລະໃຜລະຮູ້ເດ້ ຄົນມາໃໝ່.
ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າມາໃໝ່ເພິ່ນຮູ້ໝົດ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຂາວໆເລີຍ ງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກໍຂຶ້ນໃໝ່ໆພີ່ນ້ອງ.
ພໍຈັ່ງເຂົ້າໄປໄດ້ເນາະ.
ມີແຕ່ໂຕງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສາວແກ້ວເກືອບຍ່າງບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງ ມາເຈີເຫັດປວກນີ້ມີແຮງໂລດເພິ່ນວ່າ ເຫັນແລ່ນໃສ່ໂລດ.
ນີ້ມັນຫາກໍອອກນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່.
ໂຕກຳລັງຂຶ້ນບໍ່?
ກຳລັງຂຶ້ນນີ້.
ໂອ້
ຫຼາຍກຳລັງຂຶ້ນ.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ໂຕກຳລັງຈະຂຶ້ນກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຫຼາຍເດ້ນີ້
ເສຍດາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ວ້າໂທ້ ເຫຼືອໂຕໃຫຍ່ເລີຍສາວແກ້ວ. ປ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງ.
น้อยๆ เขาก็ทุ่มเอาไว้ ยุงก็หลายแท้หลายว่ะ มีแต่ยาวๆ นี่
แต่ยาวๆ พี่น้องเอ้ย ว้าดพี่น้อง ยาวอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าไปเสียมใหญ่หันคักเนาะ
เอาตีเอาไปเลย
แต่น้องเอาไปปลูกมะเพ็ด
มีแต่ตัวใหญ่ๆๆ
มีแต่ พี่น้อง ยาว
ยาวอีหลีพี่น้อง
อยู่ไสก็ดึงได้หมดว่ะ
ดึงได้หมด
ดึงได้หมด
มันหากก็ขึ้นใหม่ๆ
ถ้ามันแก่แล้วคือเราบ่ได้ ดินก็แข็ง ดินเหนียว
ป้า มีแต่ตัวงามๆ เลย คักอีหลีอันนี้ โอ้ย ดึงบ่ขาดหรอก ต้องได้ขุดชั้นนิดนึง
เฮาคิดว่ามันแน่นเด้
บ่แน่น ถ้าว่าบ่ขุดดึงเด้อขาดเลย คอยได้เหยียบตัวหลุมเด้อ มันมีตัวหลุมใต้ตีน
ตัวนี้วะ
แม่น
เฮาบ่เคยเอาเห็ดปวกอันนี้จักเทื่อ คิดว่ามันแน่นคือเห็ดตาบ
บ่ แซ่บกว่าเห็ดตาบ ตัวนี้แหละโตเขาว่าเห็ดปวกนะ ฮากจะเลิกยาว ตัวหั้นจะเห็ดตาบ แต่ว่าอยู่ทางพุ้นเพิ่นว่าเห็ดปวก
เขาขุดนั่นนี่มันก็ยังออกไอ้เห็ดตาบหั้น ถ้าเขาขุดนั่นนี่มันบ่ออกแล้วเด้
ออก อันนี้แฮงขุดแฮงออก
โอ้ ขุดเบิ่งก่อน ยังบ่ออกอันนี้เนาะ
โศกของสาวแก้วพี่น้อง ตอนมาเพิ่นบ่อยากมาขนาดใด ไกลเลยย่างเมื่อย
<laughs> เมื่อยเครียดให้ผัว บ่อยากมา ເຮົາຂຸດພີພະດານ ເຮົາກໍດຶງໄດ້ແລ້ວນີ້ ຍາວມາຍາວ.
ໂຕອັນນ່າ ໂຕສັ້ນກໍຖືກຢູ່ 20 ເຊັນພີ່ນ້ອງ ໂຕຍາວກໍ 30 ເຊັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມຍາວຂອງເຫັດປວກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເດັກແກ້ວຈຶ່ງເຫັນຢູ່ໃນຮູ ເຫັນເນາະ
ເຫັນ
ຢູ່ຮູນ້ອຍໆ ແມ່ນ. ໂອ້ຍ ຄອຍຈະຕາມເຖິງມັນເດີ. ດຶງໂລດ ດຶງໂລດ ຕົວນັ້ນ ດຶງໄດ້ແລ້ວ ນີ້ພີ່ນ້ອງ 20 ເຊັນຫາ 30 ເຊັນພີ່ນ້ອງ. ຍາວແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າຄິດວ່າຂ້ອຍນີ້ບໍ່ຮູ້ປ່າ ບໍ່ຮູ້ທາງວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ່ຮູ້ບ່ອນເຫັດປວກອອກ ແຕ່ຮູ້ປ່າບ່ອນໄປ ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຮູ້ບ່ອນມັນອອກ ຖ້າບໍ່ຮູ້ປ່າ ຮູ້ແຕ່ປ່າພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າ
ບ່ອນນີ້ມັນອອກ ບ່ອນນັ້ນມັນອອກ
ຈອມເຫັດປວກອອກຫັ້ນນະ ຖືວ່າໄປລ້າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຄິດກໍໄດ້ຊິໄດ້ນະ ປ່າຢູ່ແຖວນີ້ມັນກວ້າງແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ແລ້ວໂລໜຶ່ງ
ຍ່າງ 3 ເດືອນຫັ້ນບໍ່ໄດ້ວິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືບ່າວໄທແດງນີ້ ຮູ້ວ່າຢູ່ໃສມັນຈອມປວກນັ້ນນະ ອອກເຫັດພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໄທແດງໄປຫາທຸກເທື່ອຕ້ອງມຸ່ງໜ້າໄປໃສ່ທີ່ຈອມມັນອອກເຫັດພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າເຂົາເຈົ້າມາກ່ອນແລ້ວກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຄືຈອມນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວໄທແດງມາກ່ອນເຂົາພີ່ນ້ອງ ກໍຈັ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຫັນເຂົາຂາຍຫຼາຍໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາໄປຫາບັດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມື້ນີ້ກໍໄປລອງເບິ່ງອີກ.
เขาไปตั้งแต่ 3 โมงเช้า เจ้าไป 7 โมงเนาะ บ่ทันเขา
อันนี้เฮาก็ใกล้สิค่ำแล้วเด้นี่
ใกล้สิค่ำแล้ว
ทันเอามันบ่
ตามถึงมันแล้ว ตัวถึง คือหลังปกปกปก บ่แม่นถึกฝงมันบ่
ฝงหมดเลย
เต็มเห็ดได้ฝงมัน แต่หากว่าเป็นลอกน้อยๆ เนาะ มันกำลังขึ้นหั้นนะ
เฮาก็สิบ่ขุดให้มันลุ ปะเอาไว้
มื้ออื่นสิไปอีกบ่
ไปอีกเด้
ไปได้บ่ หรือว่าย่างเมื่อยแล้วติ สาวแก้วอยากไห้พี่น้อง ย่างเมื่อยแฮงเด้ มาเห็นเห็ดจอมเห็ดนั่นกระโลดคือกับม้าอันที่กระโลดแล่นนี่พี่น้อง
ก็ไปแต่ละมื้อบ่เห็นจักบ่อนเลย ไปบ่ได้ก็มาละล่า ถมเอาไว้มันน้อยโพด
ตัวน้อยก็เอาบ่หั่น
เอา
น้อยก็เอาเนาะ หมกกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบ่เคยเห็นบ่รุ่นนี้
บ่มี มีแต่เห็ดตาบ
หอยามเห็ดตาบแห่งหลายพี่น้อง หรือว่าหอยามเห็ดตัวอันเห็ดปวกอันนาๆ เขาว่าเห็ดปวกตีนชันนั่นพี่น้อง แห่งหลายพี่น้องเอ้ย เอ้พี่น้อง แต่ให้เอฟซีเบิ่งนี่ แต่ให้เอฟซีเบิ่งนี่
มื้อนี้บ่ยาวปานใดเนาะ
ประมาณ 20 เซนหรือว่า 25 เซน ตัวยาวก็ถืออยู่ 30 เซนพี่น้อง เอาขุดหาเห็ดพี่น้อง ต้องขุดค่อยๆ ไปนั่นนี่พี่น้อง นี่ก็ยังเป็นโพรงอยู่ เห็นอยู่พี่น้อง เป็นจอมอยู่เนาะ
ขุดตัวมันยังบ่ออกวิด
แม่น
ถ้าเห็นแล้วก็ย่า คาต้นไม้
ตัวบงอะ บง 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 บ่ลิ้นมัน
มีได้ทางใน
แม่น ทางในมีโตพี่น้อง แต่เป็นตัวบงพี่น้อง
เป็นตัวนางนี่
แม่น ยาวๆๆ
ດຶງເອົາກໍໄດ້ນະ.
ແມ່ນ ດຶງເອົາກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຂຸດ ເຫັນເຮົາຂຸດ ເຮົາຂຸດມັນໂຕ ມັນອອກບໍ່ຫວິດຫັ້ນນະ. ມັນຢູ່ແຖວດິນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮົາຂຸດ ເຮົາຂຸດ ແຕ່ມັນອອກບໍ່ຫວິດແນວນີ້ນີ້.
ໂຕມັນອອກບໍ່ຫວິດ ເຮົາຈະຂຸດເອົາພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະຊອກຂຸດ ຊອກເລາະຫາມັນພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາບໍ່ຂຸດເຮົາໄດ້ໜ້ອຍ. ອີກຢ່າງອີກເດ້.
ໂອ້ ຢູ່ລຸ່ມພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ແມ່ນຫົວຢູ່ລຸ່ມ. ປ້າ ຕື່ນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ນາຍພານຢູ່ເທິງນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໄປຫາກິນພີ່ນ້ອງ ຕົກໃຈໝົດ ຈັກໃຜໄປຫາກິນບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ.
ນີ້ແຫຼະ ຖ້າເຮົາບໍ່ຂຸດ ເຮົາບໍ່ເຫັນໂຕມັນຢູ່ລຸ່ມ.
ตะกี้จะว่ามันออกบ่ฮอดพี่ไหม
บ่ฮอด นี่มันออกใหม่นะ แต่คือว่าได้ 10 ปีขึ้นหลังเนาะ ก็เห็นเขาให้เขาขุดอยู่
มันสับแล้วได้เห็ดนะ สับปลายมันได้
เด้พี่น้อง ผลงานเฮาเกือบเต็ม
หลายๆ มื้อนี้
เกือบเต็มกันนะกระยังเลยพี่น้องเอ้ย
มันค่ำก่อนเนาะ ฉันยังได้เฮาขุดแถวนี้
เป็นจังได๋สาวแก้ว ดีใจบ่
ดีใจแฮง
เกือบเต็มแสะเลยเนาะ
ไปชูมือชูมือบ่ได้ จะว่าเป็นนำกระยังใหม่นี่บ่เนาะ
หมานเนาะ
หากะเอาไปมื้อนี้แหละ นี่เขาหากะสานแล้วนี่ มาแล้วก็ยังใหม่ ไปเมื่อ
นี่ก็สิกลับเมือพี่น้องเอ้ย แล้วก็ค่ำแล้วพี่น้อง เนื่องจากว่าไทแดงกับสาวแก้วมาค่ำโพดพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบใจ FC ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ที่เข้ามาติดตามรับชม คอยเป็นกำลังใจให้บ่าวไทแดงมาตลอด ตัวใดที่บ่าวไทแดงเฮ็ดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดี